พลอยโพสต์ภาพร่วมเฟรมปีเตอร์-คอร์ปฉลองวันเกิดลูกแคปชั่นแอบแซวน่ารักสุดๆ เป็นภาพความน่ารักที่ชวนให้ฟินแบบสุดๆสำหรับภาพบรรยากาศปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดน้องแพนเตอร์ ลูกชายวัยกำลังซนของอดีตคู่สามีภรรยาพลอยพรพรรณทวีรัตน์และปีเตอร์-คอร์ปไดเรนดอลที่ในตอนนี้มีอายุได้ 7 ขวบแล้ว โดยงานนี้ไม่เพียงแต่เราที่ได้เห็นภาพความอบอุ่นน่ารักของสมาชิกทุกคนในบ้านที่ได้มารวมตัวกันในช่วงเวลาสุดพิเศษ แต่ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาบรรดาชาวเน็ต รวมถึงแฟนคลับต้องเผลอยิ้มกันจนแก้มแตก นั่นก็คือภาพที่พลอยพรพรรณได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวอดีตสามี ที่ออกท่าทางถ่ายรูปผิดแปลกไปจากทุกคนในบ้าน แถมยังติดแฮชแท็กฮาๆตบท้ายด้วยว่า ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ยอมยิ้ม ในไลน์กรุ๊ปบอกว่าให้ทำหน้าเฮ่แต่มีคนไปอ่านว่าให้ทำหน้าเท่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของปีเตอร์-พลอย ที่เห็นแล้วก็แอบลุ้นแอบใจพองได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ